สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา เก้านาฬิกาหนึ่งนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ อาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรี นำคณะองคมนตรีและภริยา เฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินและสิ่งของ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชโองการให้นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีพร้อมคู่สมรสประธานสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประธานวุฒิสภาสมาชิกวุฒิสภาประธานศาลฎีกาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมประธานศาลรัฐธรรมนูญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญประธานศาลปกครองสูงสุด ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช คณะกรรมการปปช เลขาธิการคณะกรรมการปปช ประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินปลัดกระทรวงกลาโหมนายทหารชั้นผู้ใหญ่นายทหารสัญญาบัตรในสังกัดกระทรวงกลาโหมผู้แทนสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บริหารระดับสูงกระทรวงสาธารณสุขผู้บริหารและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกรุงเทพมหานครคณะกรรมการสภากาชาดไทยผู้บริหารสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คณะกรรมการมูลนิธิคุ้มเกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์ผู้บริหารบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดผู้บริหารบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนผู้บริหารคณาจารย์พยาบาลของคณะศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ผู้บริหารมหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะกรรมการสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คณะกรรมการมูลนิธิเกียรติร่วมมิตรเพื่อการศึกษาคณะกรรมการมูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชินูปถัมภ์คณะกรรมการสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติกรุงเทพมหานครผู้บริหารและครูโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินและสิ่งของเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ สามถึงห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานดอนเมืองพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเป็นผู้แทนรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซิโนฟาร์มจำนวน หนึ่งแสน โดสเพื่อใช้ในกิจการของสภากาชาดไทย จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายเที่ยวบินพิเศษที่ อาร์ ที เอ เอฟ สองหนึ่งเจ็ด เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่สามถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคณะรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพผู้แทนสภากาชาดไทยและผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะส่งเข้าร่วมพิธีเปิดมหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ณ กรุงปักกิ่งตามคำกราบบังคมทูลเชิญของรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหวังอี้มนตรีแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทและถวายพระกระยาหารเช้าในวันที่สี่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เรือนรับรองรัฐบาลเตี้ยวหยูไถ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบรรยายพิเศษเรื่องการเกิดโรคมะเร็งพระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์และทันตแพทย์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เป็นครั้งที่สาม วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณท้องพระโรงตำหนักทิพย์พิมานตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทรงบรรยายพิเศษผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เรื่องการเกิดโรคมะเร็งหรืออองโคจิเนซิสพระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สองและนักศึกษาทันตแพทย์ชั้นปีที่หนึ่งและปีที่สองของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งร้อยสามคน โดยวันนี้ทรงบรรยายในหัวข้อที่ สี่ และ ห้า เรื่องอองโคยีนหรือยีนก่อมะเร็งกับการควบคุมการเจริญของเซลล์และเรื่องยีนระงับการเกิดมะเร็งสำหรับโรคมะเร็งที่มาจากการเปลี่ยนแปลงของยีนที่ควบคุมการเจริญของเซลล์นั้นเกิดจากการกลายพันธุ์ที่ทำให้เซลล์มีการแบ่งตัวและเจริญอย่างรวดเร็วโดยไม่สามารถควบคุมได้และกลายเป็นยีนก่อมะเร็ง ในส่วนของยีนที่ก่อมะเร็งในไวรัสได้มีการศึกษาวิจัยพื้นฐานระดับในระดับโมเลกุลซึ่งยีนของไวรัสจะมีกระบวนการแทรกแซงเข้าไปในเซลล์และเข้าควบคุมการทำงานของยีนในเซลล์ปกติ ต่อมาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น คือการกลายพันธุ์ของยีนการย้ายตำแหน่งของโครโมโซมและการเพิ่มจำนวนของยีนอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้ในปกติเซลล์จะถูกควบคุมโดยกลุ่มของโปรตีนที่ทำหน้าที่หลายระดับ และมีขั้นตอนในการควบคุมให้เซลล์มีการแบ่งตัว ในอัตราที่เหมาะสมไม่มากเกินไป และหากมีความผิดปกติของยีนในเซลล์ก็จะเกิดกระบวนการต่อต้านการเกิดมะเร็งโดยเซลล์ที่ผิดปกติ จะเข้าสู่โปรแกรมการทำลายตัวเองแบบอัตโนมัติดังนั้นเมื่อยีนก่อมะเร็งกลายพันธุ์จนไม่สามารถยับยั้งหรือควบคุมการเจริญของเซลล์ได้ก็จะทำให้เกิดโรคมะเร็งขึ้นในที่สุด ทั้งนี้นอกจากยีนก่อมะเร็งแล้วยังมียีนระงับการเกิดมะเร็งซึ่งมีหลายชนิดและทำหน้าที่ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของมะเร็งต่างกันตัวอย่างเช่นยีน พี ห้าสิบสาม ซึ่งเป็นยีนที่มีความสำคัญและมีการศึกษากันอย่างกว้างขวางในผู้ป่วยโรคมะเร็งหลอดอาหารและมะเร็งลำไส้โดยจะทำหน้าที่สร้างโปรตีนจำเพาะในการป้องกันการเกิดเซลล์ที่ผิดปกติคือมีบทบาทเสมือนตำรวจที่คอยตรวจความผิดปกติทางพันธุกรรมผ่านกระบวนการที่ซับซ้อนและเป็นนกลไกการป้องกันไม่ให้เกิดการแบ่งตัวหากมีความผิดปกติขึ้นในสารพันธุกรรมในเซลล์นั้น โดยในหัวข้อที่ สี่ และ ห้า ที่ทรงบรรยายในวันนี้เป็นหนึ่งในเจ็ดหัวข้อหลักที่ทรงนำพระประสบการณ์ที่ได้จากการทรงศึกษาค้นคว้าทดลองและวิจัยด้านโรคมะเร็งมารวบรวมเป็นบทเรียนซึ่งล้วนเป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็งซึ่งจะนำไปสู่การรักษาในแนวใหม่ที่ตรงกับลักษณะของโรคการใช้ยาที่ตรงเป้าหมายตลอดจนการพัฒนายาเพื่อให้การรักษามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นต่อไป ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาเนื่องในวันทหารผ่านศึกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาเนื่องในวันทหารผ่านศึก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร จัดโดยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ในฐานะหน่วยงานที่ทำหน้าที่ดูแลให้การสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกทหารนอกประจำการและผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความมั่นคงของชาติเพื่อสดุดีและรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของทหารผ่านศึกที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติให้คงอยู่ตราบจนทุกวันนี้ และเป็นการเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกให้เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนชาวไทย โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยสมาคมชมรมมูลนิธิตลอดจนทหารผ่านศึกนอกประจำการกรณีสงครามต่างๆร่วมในพิธีวางพวงมาลา สำหรับวันทหารผ่านศึกตรงกับวันที่สามกุมภาพันธ์ของทุกปีเนื่องจากเป็นวันที่รัฐบาลได้จัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกขึ้น โดยมีการร่างพระราชบัญญัติองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาจึงถือว่าวันนี้เป็นวันทหารผ่านศึกตลอดมา องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครเขตบางเขนกรุงเทพมหานครเพื่อตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยในช่วงเช้าองคมนตรีได้ฟังสรุปแนวทางการพัฒนากระบวนการผลิตครูเพื่อให้สามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นอกจากนี้ยังได้รับฟังแผนการยกระดับคุณภาพการศึกษาจากคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะวิทยาการจัดการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมตามลำดับ ทั้งได้รับฟังแผนดำเนินการโครงการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นกิจกรรมพิเศษที่ใช้โจทย์ปัญหาเชิงพื้นที่เพื่อให้นักศึกษาต่างคณะต่างสาขาร่วมกันแก้ปัญหา โดยมีคณาจารย์เป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ ซึ่งจะเสริมหนุนให้นักศึกษาทุกคนของมหาวิทยาลัยราชภัฏมี soft skill ที่ผู้ที่ผู้ประกอบการต้องการและสังคมต้องการ ได้แก่ Critical Thinking and Problem Solving Skills หรือการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา Communication Skill หรือการสื่อสารองค์ความรู้เพื่อแก้ปัญหา Collaboration and Teamwork Skill หรือการทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยปราศจากข้อขัดแย้ง Creativity and Innovation Skill หรือความคิดเชิงสร้างสรรค์ และสร้างนวัตกรรม ในช่วงบ่ายองคมนตรีได้ร่วมอภิปรายและเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาได้ร่วมอภิปรายถึงการปรับตัวเพื่อรองรับต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และการจัดกิจกรรมพัฒนานักศึกษา กับได้เยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนของนักศึกษา วิทยาลัยการฝึกหัดครูด้วย มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยดินโคลนถล่มในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรประสบภัยดินโคลนถล่มในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยดินโคลนถล่มเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ โดยวันนี้ณวัดน้อยสุวรรณารามวัดคลองเก้าอำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการมีการจัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่ผู้ประสบภัยดินโคลนถล่มในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่สิบห้า ครอบครัว โดยมีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ผู้ประสบภัยดินโคลนถล่มในพื้นที่อำเภอบางพลี จำนวน สามสิบห้า ครอบครัวและอำเภอเมืองสมุทรปราการจำนวน สิบ ครอบครัว ราษฎรต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีมอบกระบือพระราชทานแก่สมาชิกกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนบ้านกันจโรงจังหวัดสุรินทร์ วันนี้ที่บริเวณแปลงนาของนายสวัสดิ์สายกระสุนกลุ่มผู้ผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานบ้านกันจโรงตำบลกระหาดอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีมอบกระบือพระราชทานจำนวนสิบสองตัว ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานกระบือแม่พันธุ์ให้แก่สมาชิกกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนบ้านกันจโรงไว้เลี้ยงเป็นแม่พันธุ์และขยายพันธุ์เพิ่มทั้งยังได้รับประโยชน์จากมูลกระบือเป็นปุ๋ยคอกในที่นาอินทรีย์ที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าเพื่อนช่วยเพื่อนเป็นการบำรุงดินอีกด้วย ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชประสงค์ให้มูลนิธิชัยพัฒนาสำรองพันธุ์ข้าวหอมมะลิให้มีคงไว้ในกรณีที่ประเทศมีภาวะฉุกเฉินหรือประสบภัยที่ทำให้พื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิประสบปัญหาซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่หาพันธุ์ข้าวหอมมะลิที่ดีมีคุณภาพมาทดแทนให้เกษตรกรได้ยาก ชุมชนที่เข้าร่วมโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนทุกกลุ่มจะต้องตั้งคณะกรรมการบริหารงานภายในกลุ่มเพื่อดำเนินกิจกรรมของกลุ่มให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดมีคณะกรรมการควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวดูแลตั้งแต่เตรียมแปลงนาจนถึงการเก็บเกี่ยวเพื่อให้การผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเป็นพันธุ์ข้าวหอมมะลิที่ดีและมีคุณภาพ สำหรับกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนบ้านกันจโรงปัจจุบันมีสมาชิกยี่สิบราย
นายเทียมโสนาภูลนะครับ ชื่อกระบือนะครับ
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ